กับงานหลวงครับวันนี้ งานอบตครับ จัดไปสิบคันรถครับ กับทีมงาน มาโคเบร้อยยี่สิบครับวันนี้ สดใสครับ เอาไปลงให้อบตครับงานหลวงครับ ทีมงานน้องใหม่ครับ เด็กปั้นครับเด็กปั้น ดัมซิ่งวันนี้ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับ โอ้เครื่องก็เงียบ เจ็ดร้อยยี่สิบครับ เล็กครับ กระทัดรัด ยามเย็นครับวันนี้ ครับสวัสดี เอฟ ซี ชาวเงาะทุกคนครับ นานๆ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาไปแล้วจวดวัยรุ่นเล่นกันครับ โอ้โห ไอ้ ถ่ายดำดีๆเจอรถแข่ง พอนิวครับสองคันเล่นกันไปเมื่อกี้ ไงกุ๊บครับ โอ้ถนนมืดเลย ไปครับ ออกงานไป อย่าเกียดินครับ โอ้ยามค่ำแสงพอดีครับ นี่เข้าสู่หน้าหนาวครับ ภาพสวยครับภาพนี้ นี่ครับไปแล้วครับเรียบร้อยครับหนึ่งคันครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ครับสั้นๆครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Thaw-ngor-channel ด้วยครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ